วันนี้ผมจะวิเคราะห์ acting หรือการแสดงของสรพงษ์กับสมบัตินะครับว่าแตกต่างกันยังไง อย่าหาว่าผมนินทาคนที่ตายไปแล้วนะครับ ทั้งสองคนต่างเป็นไอดอลของผมนะ เป็นพระเอกหนังไทยที่ผมเติบโตมากับเขานะครับ เพราะผมผูกพันกับเขาทั้งสองคนมากนะครับ สรพงษ์ชาตรีนะครับ มาทีหลังสมบัติไม่นานนักนะครับ แต่ก็หลายปีนะ แล้วก็ท่านมุ้ยเป็นคนปั้นสรพงษ์แล้วก็ปั้นให้เป็นนักแสดง ไม่ใช่ปั้นให้เป็นดารา แต่สมบัติเมธานีหลังจากมิตรชัยบัญชาตายแล้วสมบัติก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ สมบัติก็มาทางพระเอกเลย เป็นดาราเลยนะอันความแตกต่างสองคนนี้คือดารากับนักแสดง สรพงษ์เป็นนักแสดงสมบัติเป็นดารา นักแสดงขายฝีมือ ดาราขายบุคลิกหน้าตา นะครับ จะสังเกตว่า acting ของสรพงษ์เนี่ยจะพยายามดิ่งลึกเป็นตัวละคร ไม่ว่ารับบทอะไรก็ตามนะครับ แต่ส่วนสมบัติเนี่ยก็ต้องมี limit นะฮะยังไงซะไม่ว่าสมบัติจะรับบทเป็นอะไร เป็นโจรเป็นนายอำเภอ เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นสายลับอะไรเงี้ยสมบัติก็ต้องเป็นสมบัติอยู่ดี และต้องมีความเป็นพระเอกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าสมบัตินี่ค่อนข้างแคร์ความเป็นตัวเอง แล้วก็แคร์ภาพที่สังคมมองเขา นะครับ สมบัติจะต้องเป็นพระเอกทั้งในและนอกจอ อันนี้เป็น concept ของพี่แอดสมบัติเมธานีนะครับ เท่าที่ผมทราบมานะ ส่วนสรพงษ์นี่ไม่เป็นไร ยิ่งบทที่ห่างไกลตัวเอง ยิ่ง dark ในสรพงษ์ยิ่งชอบนะฮะแต่ผลการแสดงเป็นไงครับสรพงษ์พยายามเป็นตัวละคร แต่เขาก็เป็นสรพงษ์อยู่ดี สมบัติเนี่ย เป็นสมบัติยังไงก็สมบัติ แต่มีความพลิ้วไหวมีความน่ารักแบบสมบัติ อ่ะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าทั้งสองคนเนี่ยเอาตัวเองเล่นเหมือนกัน เอาตัวเองไปสวมบทบาทเหมือนกันนะครับ ปัญหาการแสดงสรพงษ์ผมคิดว่าน่าจะขาดความหลากหลายของอารมณ์ความรู้สึกความเป็นมนุษย์ นะฮะมันก็คือเป็นตัวละครแต่ว่ามันก็ดูใช่กับตัวละคร แต่ก็ยังไม่แนบเนียนนัก ยังไม่สุดพูดง่ายๆยังไม่สุด ส่วนสมบัติดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นธรรมชาติถ้าเราวัดที่ naturalism เนี่ยสมบัติจะได้กว่ามากกว่า สรพงษ์จะดูแข็ง นึกออกไหมครับ อันนี้นี่คือการวิเคราะห์ acting สมบัติสรพงษ์ในมุมของผมนะฮะในฐานะคนผมเป็นทั้งสองคนเป็นไอดอลผมแล้วผมเป็นแฟนคลับเขาแล้วก็ผมเติบโตมากับเขาแล้วก็ผมก็ดูหนังเขามาตลอดนะครับและผมก็เป็น acting coach เป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงด้วยนะครับ ก็ไม่ได้หาญกล้าตัดสินหรอกครับ แต่ว่าเป็นความมุมมองที่ให้พวกเราสังเกตนะ ใครอยากจะรู้ว่าผมพูดจริงหรือเปล่าก็ลองย้อนกลับไปดูหนังของสรพงษ์กับสมบัติดูนะครับนะอย่าเชื่อผมนะ อย่าเชื่อผมนะ ผมไม่ได้ตัดสินว่าผิดถูกนะครับสวัสดีครับ